คุณเคยกังวลไหมครับว่าถ้าหากวันพรุ่งนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน เกิดถูกเลิกจ้างงานกระทันหัน หรือเจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้ คุณจะมีเงินใช้ไปอีกกี่วันครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์และนี่คือช่องเรื่องเงินเรื่องง่าย วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน ต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอและปลอดภัยสำหรับชีวิตของเราครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญบางคนแนะนำให้มีเงินฉุกเฉิน สาม เดือน บางคนบอก หก เดือน หรือบางคนถึงกับบอกให้เก็บเผื่อไว้ถึง สิบสอง เดือน แล้วเราจะเชื่อใคร หรือจำนวนไหนถึงจะเหมาะสมกับเราที่สุดครับ ความจริงแล้วคำตอบไม่ได้เป็นตัวเลขตายตัวเหมือนกันสำหรับทุกคน เพราะแต่ละคนมีปัจจัยเสี่ยงในชีวิตไม่เท่ากัน จากการสำรวจพบว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีเงินสำรองไม่พอใช้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมาก วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคในการคำนวณเงินฉุกเฉินที่เหมาะกับสถานการณ์ชีวิตของคุณ โดยแบ่งตามระดับความเสี่ยง และเทคนิคที่จะทำให้คุณสามารถเก็บเงินฉุกเฉินได้ และสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ เริ่มต้นที่เงินสำรองฉุกเฉิน คือเงินที่คุณเตรียมไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ในกรณีที่ไม่คาดคิดเท่านั้น ไม่ใช่เงินเก็บเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่ใช่เงินลงทุน และควรเป็นเงินที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อจำเป็น เช่น บัญชีออมทรัพย์ที่สามารถถอนได้ทันที มาดูแนวทางการคำนวณเงินฉุกเฉินตามสถานะของแต่ละคนกันครับ ขั้นแรกให้คำนวณค่าใช้จ่ายจำเป็นทั้งหมดต่อเดือน เช่น ค่าอาหาร ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาลประจำ โดยไม่รวมค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ประเภทที่หนึ่ง คนโสด ไม่มีภาระหนี้มาก ทำงานประจำที่มั่นคง ควรมีเงินฉุกเฉินประมาณ สาม เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็นเดือนละ สองหมื่น บาท ก็ควรมีเงินฉุกเฉินประมาณ หกหมื่น บาท ประเภทที่สอง คนมีครอบครัว มีภาระหนี้หรือทำงานที่มีความไม่แน่นอนบ้าง ควรมีเงินฉุกเฉินประมาณ หก เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น เพราะถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน คุณจะสามารถดูแลทั้งตนเองและครอบครัวได้ ประเภทที่สาม คนทำอาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ หรือเจ้าของธุรกิจที่รายได้ไม่แน่นอน ควรมีเงินฉุกเฉินอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น เพราะโอกาสที่จะมีช่วงขาดรายได้มีสูงกว่าคนทำงานประจำ สำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่ต้องดูแลคนในครอบครัวที่มีปัญหาสุขภาพ เช่น โรคประจำตัว กรณีแบบนี้ ควรจะมีเงินฉุกเฉินอย่างน้อย สิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เพราะความเสี่ยงด้านสุขภาพมีสูง และมีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการรักษาครับ คำถามที่หลายคนสงสัยคือ จะเก็บเงินฉุกเฉินอย่างไรโดยไม่ให้ลำบากจนเกินไป เรามีคำแนะนำอย่างง่ายครับ อย่างแรกคือ การเก็บอย่างเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ เช่น เริ่มต้นที่วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท หรืออีกวิธีอาจจะเป็นการเก็บที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ เทคนิคสำคัญคือ ให้แยกบัญชีเงินฉุกเฉินออกจากบัญชีใช้จ่ายปกติ และตั้งโอนเงินอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้า เช่น ตั้งค่าให้ธนาคารโอนเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไปยังบัญชีเงินฉุกเฉิน เป็นประจำทุกเดือนโดยอัตโนมัติ และอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำนะครับ คือทุกครั้งที่ได้รับเงินพิเศษ เช่น โบนัส เงินรางวัล หรือของขวัญเป็นเงิน ให้แบ่งสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเพิ่มในบัญชีเงินฉุกเฉิน จะทำให้เงินเติบโตเร็วขึ้น โดยที่คุณแทบไม่รู้สึกเดือดร้อน สำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ และกังวลว่าเป็นเรื่องยาก ลองเริ่มจากตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน เช่น เก็บเงินฉุกเฉินให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง เดือนของค่าใช้จ่าย แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น สอง เดือน สาม เดือน เพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แบบนี้จะรู้สึกไม่กดดันมากจนเกินไป มาดูสถานการณ์ที่คนทำงานหลายคนเคยพบเจอกันครับ การเกิดอุบัติเหตุ หรือความเจ็บป่วย ซึ่งนอกจากความเจ็บป่วยทางร่างกายแล้ว หลายคนยังต้องหยุดงานเป็นเวลานานเพื่อการรักษาและฟื้นฟู ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ คนที่มีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อไว้อย่างน้อย สี่ถึงหก เดือน จะสามารถจัดการค่าใช้จ่ายได้โดยไม่เดือดร้อนมากนัก ทั้งค่ารักษาพยาบาลส่วนที่ประกันไม่คุ้มครอง และค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในช่วงที่ขาดรายได้ จะเห็นได้ว่าถ้าคุณมีเงินฉุกเฉินเท่าที่จำเป็น คุณจะผ่านวิกฤตไปได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่ว่าการมีเงินเผื่อไว้ แต่คือการสร้างความมั่นคงและความสบายใจให้กับชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม ดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเรานะครับว่าคุณมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่ ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องเรื่องเงินเรื่องง่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ